อืมหนาวบ่ดุ
นาว
เออคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวซะ
บ่มีเสื้อใส่
เสื้อแขนยาวบ่สิบ่มีบ่
โดย
ป๊าบ แข้งขางามโคโตนบ่ได้บ่มีจักโตได้บ่ดุ
โดย
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบัดเบิ่งคักๆนี่นึกว่าน้องแคทบ่แม่นเด้เนาะ
โดย
อ่าเจ้าชื่อนี่ได้ก็เจ้านะ
น้องเตย
น้องเตยเนาะโอ้เอานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเปิดภาพเปิดกล้องมาอยู่บ้านอะไรน้อยเด้อมื้อนี้พี่น้องเนาะวนเวียนมา เยี่ยมยามอัปเดต ถามข่าว เนาะ แล้วก็จะมาแจ้งให้พี่ให้น้อง ได้ฮู้นำกันเลยพี่น้องเด้อเนาะถือว่าเป็นข่าวดีมื้อนี้พี่น้องเนาะทางหมู่เชียงมาเยี่ยมมายาม อ่ามาเยือนครอบครัวเพิ่นอีกช่วงค่อยค่ำลงแรงอากาศลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย ในหน้าที่การงานต้อนรับ อ่าปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีป้าลุงก็ดุนั่น
สบายดี
อืมเด้อเนาะ จำน้าบ่าวได้บ่
จำได้
ชื่อหยังเอา
ชื่อว่าเชียง
แม่นบ่
โดย
เออใช้อันพ่อกับแม่เจ้าได้สะดุ
แม่เพิ่นพ่อไปเฮ็ดเวียก
พอไปเฮ็ดเวียก
โดย
ป้ายล่ะเนาะมันหนาวเด้นี่เนาะบ่เชียงก็บ่มีเสื้อแขนยาวซ้ำบัดนี้ โอ้มีผ้าห่มบ่ลูกผ้าห่มมาตุ้มเอาเนาะ
โดย
มีอยู่บ่
มี
เอออาบแล้วบ่น้ำสิได้อาบอยู่บ่มื้อนี้
ยัง อ้าว
แม่นบ่
โดย
บ่แม่นเซ็นบ่จักบ่
อ๋อ
<laughs> โอ้ประตูยังอันนี้นะ ฮะ
อยู่เรือน
ประตูเฮือน
โดย
แม่นประตูหนีภัยบ่ โอ้ยเห็นแห้งบ่ได้เด้มันสิหลุดบ่แหละเนาะ
โดย
อืมนั่นแม่เจ้าอยู่สวนผักพุ่นบ่ดุ
โดย
โอ้โอเคใช่ไปเดี๋ยวบ่เชียงตามไปพุ่นเด้อเจ้าไปนะแม่เจ้าพุ่นน่ะลูกไป อ่าอ่ะพี่น้องเนาะ พอดีก็ จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับทางครอบครัวของทางอ่าพ่อตาของทางน้องเอสเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าก็ ทาง เคสของทางพ่อน้องเอสกับบ้านเฮือนซานก็อยู่ในระหว่างติดตามอยู่ในตอนนี้กับบ้านเฮือนซานเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพอดีก็มีทางผู้ใหญ่ใจบุญ เนาะเป็นแม่คนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องที่ อ่าสดซอย สมทบเคสของทางอีหล่าน้อง ปูนาจากประเทศฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นก็แบ่งมาให้ทางครอบครัวนี้อีกนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นเงินอยู่ปัจจัยจำนวนสิบล้านกีบ เนาะพี่น้องเนาะถือว่าโอ้อ่าเพิ่มอีกห้าล้านนี่ก็แม่นว่าค่าสร้างนี่ก็แม่น ได้แต่บัดบัดนี้พี่น้องเนาะได้ค่าได้อีกห้าล้านนี่แม่น มาพูดมาคุยกับเรานี่แม่นว่าหาสร้างมานี่เฮ็ดได้เลยได้พี่น้องเนาะบ้านเฮือนซานนี่ เนาะเพราะว่าไม้ขึ้นดอกขอกตาแล้วนี่ อ่าถือว่าครบเบิดเลยพี่น้องเนาะคันว่าขาดก็มีแต่ขาดหลังคา กับอาณาวงกบประตูหน้าต่างหรือว่าไม้ผาเนาะอ่าไม้ผาชล่านี่บ่มีก็เอาเป็นผากระจาดก็ได้พี่น้องเนาะ เอาเนาะก็ยังขาดอีกแค่ห้าล้านพี่น้องสำหรับทางค่าสร้างเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะมีสิบล้านกีบแล้วอย่างน้อย ก็ยังมีผู้ใหญ่มองเห็นครอบครัวเราเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเข้ามามาชมในตอนนี้ก็ เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าสมทบซอยกันพี่น้องเนาะเพราะว่าไม่อ่าของเราก็มีครบหมดแล้วพี่น้องเนาะ เอาเนาะอย่างไรก็นี่แหละพี่น้องเนาะขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะทางแม่หลายๆเนาะอยู่ทางประเทศฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะที่ให้ทางบ่เชียงนี่มาแจ้งข่าวดีสำหรับทางครอบครัวเราเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งนำกันบัดนี้พี่น้องถามเรื่องสุขภาพเรานำแล้วก็แจ้งข่าวดีนำแล้วก็ได้ยินว่าทางผู้เป็นเอื้อยน้องแก๊สว่าซั่นบ่สบายป่วย อ่าเป็นแนวใดเด้พี่น้องเนาะอยู่ทางเมืองนองผู้พี่น้องเนาะเดี๋ยวถามทางอันผู้เป็นแม่นี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นเอาท่อลงดุมบ่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าน่าจะแม่นท่อห้องน้ำเนาะคันสิเว้ากันที่เขาเจ้าอันขุดไว้แล้วบัดนี้เพิ่นก็เริ่มมาส่งแต่ละบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะกับบ้านเฮือนซานลานซองแล้วนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยถ้าเฮามองแบบผ่านๆนี่ว่าหลังใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอเฮาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆนี่ มันไปเบิดเลยพี่น้องเนาะ อ่าเป็นไม้หอกขอกตา อ่าเป็นเส้นเป็นคือคางนางไม้เปื่อยไปเบิดเลยเนาะ อ่าหาไม้ตั้งแต่ลูกสาวยังน้อยๆพี่น้องเอ้ยจนลูกสาวจนใหญ่จนได้ลูกได้หลานยังบ่ทันได้ปลุกอยู่ อ่าปวกก็จนกินเบิดเลยเราอะเนาะ อ่าจักสิว่าจังไดเราก็หาอยู่หากินในครอบในครัวนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้องเนาะ แล้วมาบวกกับโซสิเฮ็ดเฮือนซ่านนี่โอ้ยังไกลเนาะเศรษฐกิจแบบนี้นี่ยังแย่พี่น้องเอ้ย อ่าเนี่ยอยู่นึกกินแพงแบบนี้นี่ ยากเนาะ อ้าว จังหน่วยเด้เนาะ <laughs> ไข่ไก่พี่น้องเนาะ ฮะมาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่บ่ โอ้เนาะเป็นยังไงเนาะน้ำสร้างน้ำให้เฮา ปิดกั้นจับดีอยู่เนาะ
โดย
โอ้คือหนาวแท้แม่นี่บ่
หนาว
โอ้ยเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
หนาวซบจนเละเบิดเนาะ
โดย
อาบแล้วบ่เจ้าน้ำ
บ่
สิได้อาบอยู่บ่มื้อนี้
<laughs> หนาว
ฮะ
หนาว
หนาว
โดย
โอ้ยหนาวก็ต้องอาบได้เนาะ อืมเอาเอาบ่เป็นหยังได้พี่น้องเนาะเว้าหยอกซื่อๆได้ กันว่ามันอาบแล้วมันอากาศมันบ่ดีมันช็อกมานี่ยุ่งอีกเด้เนาะ <laughs> ร่างกาย เนาะ
เช้านี้ไปถ่ายเหมือนลม
อ่า ฮะ
อยู่ป่าไปถ่าย
เจ้าหันบ่
โดย
ไปท้ายเลยล่ม
โดย
ว่าช่างว่าแท้นี่เบิ่งเด้อเอาเอาโทษนะ เอออันมื้อเช้านี่น่ะไปถ่ายเป็นอ่าเป็นวิน
โดย
อ้าวเนาะสั่งว่าแท้นึกว่าว่าสิมาถามว่าไข้ขึ้นแล้วบ่นะร่างกาย
ยัง
ยังบ่ทันไข้อยู่
โดย
อืม
เขาขุดมันก็อยู่เฮือนนี่แหละไปกับเขาอยู่
ตายแล้วอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นวินแล้วเจ้าล้มลงซั่นบ่
โดย
บัดนี้อันเฮ็ดอีได้สิได้สติขึ้นมานะ
กะวินคือกะโตนี่เมื่อย
เมื่อย
โดย
เออ
เมื่อยคือมื่นหมด นี่ตีน
มึนแข้งขานะนี่เนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดยโดย
แต่หุดผัก นี่แหละเฮาบ่ได้ ตักน้ำ
น้ำสร้างนี่กล้าตักอยู่บ่
บ่
โอ้บ่บ่เฮ็ดได้เด้อ
โดย
อ่าเป็นวินนี่โอ้ลงพอแห้งอีกแล้วนี่
เมื่อยบ่แพ้เมื่อย
อืม หนักเลยพี่น้องเนาะเป็นวินเป็นเสีย อ่าทางอัน ผัวเจ้านั่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่
โดย
จักโมงเรามา
ห้าโมง
ห้าโมงบ่ไปแต่เช้าพุ่นบ่
โดย ไปแต่เช้า
โอ้ผู้ทางนั้นก็กอดเอิกกอจออยู่เสื้อแขนยาวก็บ่มี โอ้มันหนาวแฮงได้มื้อนี้เนาะ
โดย
หนาวเย็นแฮงนี่ดอได้พี่น้องเอ้ย อู้เนาะ เออๆอันนั้นเพิ่นมาส่งอันท่อหยังซะอันนั้นน่ะ
ท่ออยู่บ้านนี่ท่อเขา
ของเจ้าบ่ได้มีบ่
ห้องน้ำบ่
เอาคือว่าของเจ้าก็คือว่าขุดอยู่
ขุดมา คนหมดบ้านนี่
ฮะ
คน เข้าเครื่องเข้าหมดบ้านนี่
เพราะเพิ่นว่าแบ่งให้ครอบครัวไผครอบครัวมันบ่แม่นบ่
โดย
เออของเจ้าก็ต้องมีบ่แม่นบ่
เออมีสาม
เออเพิ่นก็ต้องเอาลงมาให้เจ้านี่แม่นบ่ฮะ
โดย
อ่าเด้น่ะเพิ่นก็เอาลงอยู่มีจักมีจักอันก็
สาม
สามท่อบ่
โดย
อ๋อแต่ละครอบครัวมีสามเดี๋ยวจังแบ่งโจมเอาบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวจักหน่อยจังย่างไปเบิ่งเนาะ
โดย
นี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะสวนผักสวนหญ้า <laughs> หมักแตงเป็นหมากแล้วบ่
อืมเป็นมากเลยนังยังน้อย
เออยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปสัญญาออกมาพี่ก่อนก็ได้อะไป
เอาผักเมือง
ผักหอมบ่
โดยผักหอมผักกาดเอา
อื
ผักบัว
ม โอ้ผักหอมนี่เฮ็ดกินกับหยังเด้นี่เนาะ
สบาย
อืม
สบาย
ไปอย่าหลอกไปปิดรถอ่ามื้อหน้าก่อนเอาปิดไว้ ไปย่างไปเบิ่งพุ่นก่อนเนาะ
โดย นี่เมื่อคืนนี่
ฮะ
ตกไม้ในเปิดหมดเลย
ตัวไหนน่ะ
นี่ใช้ไม้นี่
ใช้น่ะย่างมาย่างมาเบิ่งก่อน
นี่ใช้ไม้
อันนี้บ่
โดย
อันตัวห้องนี่บ่
เออใช้ไม้
มันหลุดไปเลยบ่
โดย
มันเพิ่งไปสิแล้วเจ้าเอาไม้เต็งหันบัดนี้
โดย
โอ้ โหดิโลอันนี้เนาะ
เอามา
โอ้มันยังผ่ายังสานี่แม่ ผมยังอันนี้นะ
พาเฮาไปใช้นี่มา
ฮะ
หมดหักแล้ว
ผ่าห้องบ่
อืม พาเฮาชื่อ เดือน ชามเดือนเฮาชื่อนี่เขาขาย
อ๋อ
ค่ะ เครื่องเขางานเขาไปขายจะเฮาชื่อ
อันนี้ต้องเอาไปปูใช่ยังอันนี้นะ ปูปูเฮือนชานนี่บ่
พี่ปู โดย
โอ้ไม้นี่ลายแล้วนี่เนาะ โอ้ พอแดะนี่เนาะ น้องใบเตย แม่นบ่
โดย
อืมอยากได้เฮือนงามบ่ดุ ฮะ อยากได้อยู่บ่เฮือนใหม่นะ อยากได้อยู่โอ้อันเจ้าเมื่อเห็นแล้วบ่เฮือนทางทางในดองเจ้าเฮือนพ่อเฒ่าน้องเอ็ดเฮือนพ่อน้องเอ็ด
ยัง
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ยังบ่ทันได้เมื่อเบิ่งบ่
โดย
อืมเขาว่าได้ตั้งแต่มื้อย่อแล้วก็บ่ได้เมื่อเนาะ
โดย
มีแต่ผัวเจ้าได้เมื่อเนาะ
โดย
โอ้โอ้ยเนาะบ่ได้เห็นทรงซ้ำอันนี้เนาะ เออเจ้าก็บ่ได้เห็นบ่ดุ อืม
เอาเมื่อได้เอาปื้พื้น
อืมคันว่ามีเวลาก็แวะมือเบิ่งเด้องามได้
โดย
เนาะ <laughs> งามงามเพื่อนสำนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอันนี้มันเพื่อนก็หนาวมันก็ผุก็พังเลยเนาะอันนี้ อ๋ออันมันยังสะกกยังอันนี้นะเจ้าฮาน
กกมะกอก
กกมะกอกบ่
โดย
โอ้ไล่คักได้หาใบมันหาเนาะ
ไว้หักเออ
เออไว้กินกับลาบเนาะยอดมันเนาะ
โดย
อ่าแซ่บเลย อืม อืมอืมอืมเอา อันเสานี่มีจักจักเสาเกาะเสาเฮือนเจ้า
แปด
มีแปดบ่
โดย
อ๋อ
ครบพี่น้องให้ที่บันลัว
วันหูรัว
ชี้เออชี้
โอ้สี่
บ่บ่มีเงินจ้างเขาตาม
เก้า อ๋อ โดยโดย อ่าอันถ้าได้เฮ็ดเฮือนซานนี่ ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นซอยนี่ เจ้าสิเอาเฮือนประมาณจักต้นไหม
บ่ฮู้ <laughs>
ฮะ เก้าบ่สิเอาเก้าบ่คือสิบสอง
เฮาบ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้ เหือน <laughs> โดย
บ่ฮู้เฮือน โอ้ย
เฮือนว่า
เนาะ
ใดเฮาบ่ฮู้
เอ
<laughs>
อเอาเอาซะเนาะแต่ว่าเบิ่งเบิ่งตามไม้ก่อนเนาะ
โดย
อ่าไม้นี่มัน จักยาวเท่าไรอันนี้เนาะ อ่าคือข้างนางไม้นี่มันยาวจักเม็ด
หกเมตร
แต่ ฮะ
หกเมตร
ยาวหกบ่
โดย
โอ้ยาวหกนี่ก็ต้องโอ้เฮือน ใหญ่อยู่เด้ซะเนาะเฮือนสิบสองพุ่นเด้นี่เนาะ
โดย
อืม
ครั้งนี้มันนี่แบบนี้กี่หกเม็ดนี่
หกเมตรเนาะ
โดย
โอ้ประมาณอ่าหก หกคูณเจ็ดเนาะสั่งกะหรือว่าห้าคูณเจ็ดก็ได้เนาะเฮือน
โดย
อืมโดยโดยโดยอันตีนเคียงตีนหยังยังบ่ทันได้มีบ่แม่
บ่บ่มี
โอ้สิใช้คันว่าคืออนาคตถ้าว่าได้เฮือนนี่สิใช้ตีนแบบใดเอาตีนแบบคือห้องนี่บ่ตีนห้องอันนี้บ่
ตีน แบบใด เออแบบใดก็มัก <laughs>
อื มแบบใดก็ได้เนาะ
เออแบบใดก็ได้
โอ้โดยโดยเสาเจ้าหน้าเท่าใดหน้าสิบแปดบ่
เฮาบ่ฮู้
บ่ฮู้บ่ใช้มันอยู่หม้องใดน่ะ
เออนี่
ใช่
นี่
โอ้เป็นแต่ฮักแท้นี่เนาะ
อืมนี่
โอ้หน้าสิบแปด
เออ
เสาหน้าสิบแปดเนาะสองสี่หกแปดเสาหน้าสิบแปดเนาะคันว่าเคียงกันแม่นว่าอันสิบแปดคือกันเนาะพ่อเนาะอันแม่เนาะ
โดย
โอ้เนาะมันยังนี่มันคือหลุดลงไปแท้มามื้อนั้นคือบ่ได้หนักปานนี้
นี่ลม
ลมทางลงบ่นี่นะ
ลมแห้ง
ป้า
คืนนี้ละแห้งลม
ลมแห้งเลยเมื่อคืนนี่เนาะ
โดย
อุ้ยผู้ทางน้องน้อยเพิ่นสิเก่งเนาะอาบน้ำได้บ่เนาะมัน
<laughs> อยากได้เอ่อปูนอนเอาเชือกเก้าใช้เป้า
บ่ อืมเด้อๆฮะมายืนพี่ลูกมายืนนะแม่พี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเอออันแหละคือว่าอันทั้งลูกบ่สบายบ่
โดย
อันผู้ว่าอยู่เมืองนองน่ะเราเป็นหยังอันนั้นน่ะ
โดย เฮาบ่ฮู้คันบ่เป็นคันนอนนี่เป็นคันบ่ได้นอนบ่เป็นคันนอนนี่แข็งหมด
เอ้าช่างว่าแท้คนนอนบัดแข็ง
เออคันบ่ได้นอนบ่ได้ไข้บ่ได้เจ็บ
แล้ว คันนอนน่ะเป็น
เออคันนอนเป็น
เราเราเกี่ยวเราเป็นโรคหยังแต่เก่านะ
บ่บ่ได้โรคหยังบ่เคยเป็นโรคหยัง
เอ้ามันคือนอนคือว่าแข็งซะเป็นจั่งใดนี่
ก็เฮาบ่ฮู้คือกัน
เออหากก็เป็นนี่บ่
โดย
บ่ได้เกี่ยวกับมันเจ็บกระเพาะกระแพะหยังบ่ได้เกี่ยวกับไข้วินหัวซางหยังคือเจ้านี่บ่
บ่เฮาบ่ได้ไปบ่ได้ถาม
เออบ่ได้มีเบอร์โทรหยังโทรหาบ่ซะ
บ่บ่มี
โทรศัพท์ อืมโป
ตอนเช้านี่นางแก๊ดไป
เราเราแวะเข้ามาหาเจ้าบ่บ่มื้อเช้านี่
โดย
เอ่อน้องแก๊ส
เฮาบ่ได้ไปเฮาวินหัวขี่รถจักร
เพราะว่ามันก็ไกลด้วยเนาะ
โดย
น้องแก๊สน่ะขี่รถจักรไปใช่บ่
โดย
ป๊าพอแล้วมื้อเช้านี่ทางอันน้องน้องเอสเพิ่นอันเอาลูกคนเดียวเนาะอ่า
โดย
โอ้เจ้าว่าเป็นเกี่ยวกันกับอันที่เจ้าเป็นอยู่ตอนนี้บ่จักบ่
เฮาบ่ฮู้
ต้องรอถามเบิ่งทางน้องแก๊สอีกเทื่อนึงนะเนาะ
โดย
เรามาแล้วบ่น้องแก๊ส
มาแล้ว
เราแวะเข้ามาพี่อยู่บ่
<coughs> โดย
อันเจ้าคือบ่ถามเนาะสบ่เราเป็นโรคหยังสะดุเจ้า
คือกัดไปบ่บ่ได้ถาม ถามบินอนมา นอนมาเป็นแขกหมดกี่ก็ถาม
อ๋อ ไข้ขึ้นนะบ่ ดีขึ้นอยู่บ่
ดีขึ้นน้อยเดียว
ดีขึ้นน้อยเดียว
โดย
<coughs>
มือเป็นเวลาเป็นเวลาตะเบเออก็
เออ
ได้เป็น
ยากแหละนี่เนาะ
โดย
เราก็อยู่ไกลให้ดูห่างไกลจากพ่อแม่ใช่ไหมเนาะ
อืมมื้ออื่นเขาไปอยู่อยู่พุ่น
มื้อเจ้าจะไปเบิ่งบ่
บ่เราไปอยู่พี่
ไปรักษาบ่
ลูก เออลูกเฮาไปเฮือนเฮานี่ ลูกเฮานี่ มื้ออื่น
เพราะว่ามื้อวันอาทิตย์เด้เนาะ
มื้ออื่นเขาไปอยู่นี่มื้ออื่น
อืมเราก็มารวมอยู่พี่บ่
โดย
อ๋อพอดีเด้จากนั้นกับพ่อก็ถามกันเลยเนาะ
โดย
อืมโอเคโอเคสตามนั้นได้ซะเนาะ อ่าๆเอาเอาได้พี่น้องเอ้ย
เขาเรามีเงินคันเฮามีเงินไปเฮ็ดเวียกงานเจอเฮาไปโกด
อืม อืม
เราใกล้บ้าน เฮาใครแน่ชะปน ไกล
อื
ให้ไปโกด
ม ได้ได้ได้
คัน บ่ได้นอนคือบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้
คันว่านอนเนี่ยเป็นซักโลดเนาะ
อืมคันนอนใน เขาก็ปลุก
เจ้าว่าเป็นโรคซักโรคหยังบ่จักอันนี้เนาะ
บ่ฮู้ คันบ่ได้ปลุกอืม แล้วนอน
โอ้ยช่างว่าแท้อันเป็นไปทุกที่ตัวแดนเนาะ กายกะ อืมอืมอืม นะอันนี้เนาะอันนี้ก็ เพิ่นก็กำลังเอาลงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมันจะเป็นท่อเจ้าน่ะก็สิมีอยู่สามอันเนาะ
เลย
แต่ละครอบครัวมีอยู่สามอัน
ชามยังก็ช่องเขาให้เฮาบ่ฮู้คือกัน
ฮะ นี่แหละนี่เจ้าขุดอยู่นี่บ่แม่นบ่
เออขุดอยู่นี่ ชามยังก็ช่องนะให้
ตัวนี้แหละ น่าจะสามหรือสองเนาะซั่นกันเนาะ
เออ เนาะแบ่งกัน
อืมแบ่งกันหลายครอบครัวเนาะ
โดย
เด้อเด้ออ่ะป้าย่างมาพี่ก่อนบัดนี้มันหนาว อ่าย่างไปพี่ก่อนก็ได้เนาะ อืมนึ่งแล้วบ่ข้าว
นึ่งแหละ
เออได้หยังกินตอนค่ำตอนแลงๆ
อืมกินแต่ผัก
กินแต่ผัก
โดย
โอ้แซ่บและผักนี่เนาะ
อืมกินแต่ผักกาดแค่นั้น
อ่า แต่ผักกาดเนาะ
โดย
เป็นวินแหละนี่หมู่
ไปหาหน่อไม้เกี่ยว บ่กล้าไป
<laughs> เออ
แต่ไปถ่าย นึงเขาหลบ
อื
นี่กินยานี่
ม ฮะ
ลุงเฮิมถือ
ยาหยังอะนะ อันว่าเจ้ากินตอนนี้บ่
หมดแล้วนี่
ถุงเป้าบ่นะ เออ
เขาโกดไปเลือด เลือดแนว
เลือดเหนียว
อืมก็เลือดเลือดขาว
อ่าน เลือดเหนียวโอ้มีเลือดขาวบ่
โดยเลือดขาวชู
โอ้
เราเรา เราบอก
คันมีเลือดขาวนี่
จะเลือด
โอ้ระวังนะนี่ต้องดูแลสุขภาพให้ดีได้ แล้วเจ้าว่าเจ้าเป็นวินน่ะเจ้าล้มแล้วเนาะมีเลือดขาวขึ้นสูง
โดย เลือดขาวกับเลือดแนว
อื
นี่หมดแล้วยานี่
ม อืมอืมอืม อืมเอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยจังว่ากันซะบัดนี้ เอาเดี๋ยวไปนั่งอยู่ถึงนั่งตรงเฮือนก็ได้เอาเดี๋ยวเฮาสิเอาอันนี้ของฝากก่อน
นี่นั่งมือ้
เด นั่งละอยู่ชานเฮือนเจ้าละ อืมเอา ฝากกระป๋องให้เราก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอให้ใช้ไหนไอ้เจ้านี่
เด้อเด้ออ่ะเอาละ
อยู่ จอนกัน ดอกไหนแล้ว โอ้ย
อึบอ่ะใช้นี่เนาะ ยืนจ้อยๆเนาะผู้
ไอ้ นี่ยังยา
ใกล้ผู้โอกะ
ตีหมดแล้วนี่
หมกกล้วยก็ยังบ่สุกอยู่อันนี้เนาะแต่หึงเลย
โดย
<coughs> อื
นี่กินน้ำ
ม แช่น่ะน้ำยังนะ เอามันคือเหลืองแท้นี่
น้ำใช่ นี่ยาเก็บ ยังช้ำมือที่มือหมด
อ๋อ
งอ
อืม
เฮ็ดยังก็บ่ได้ เฮ็ด
น้ำเกลือแร่บ่ แม่นบ่น้ำยาเกลือแร่บ่
โดย เฮา
อืม อาจจะแม่นอันนี้เนาะนี่เพิ่นให้กินอันนี้เนาะ
เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาเบิกซื่อๆอย่าไปกับหมู่ให้
เฮ็ดเวียกบ่ได้เจ้าอยากไปเฮ็ดเวียกซั่นบ่
เฮ็ดเวียกบ่ได้ โดย
เออเห็นหมู่เฮ็ดเวียกแหละ อ่าอยากไปนำหมู่แต่เจ้าของเฮ็ดบ่ได้ก็เลยให้
โดย โดย แต่ไปถ่ายหนึ่งหลบ
อื
เช้านี้พุ่นลงอยู่ป่าพุ่น
ม ขนาดไปถ่ายซื่อก็ยังเป็นลมเนาะสิเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย โดย
ก็ยังเมื่อยแฮงแล้วซะนี่เนาะ
เมื่อยแหง
โอ
ทางเมื่อยทาง้มืนหมด มือ
โดยโดยโดย
หมดครัวแมงมืน หมด ฮะ นี่บ่รู้สึกเลยแต่
ยังมึนอยู่บ่แข้งขามือกะ
มัน
เออ เด้อเด้อเอาหั่นแหละเนาะมันอากาศมันหนาวเปลี่ยนแปลงก็เฮาดูแลตัวเองหั่นแหละเนาะ
โดย
อ่าสิให้คนอื่นมาดูแลนี่บ่ได้เด้เฮาร่างกายเฮาเองเนาะเฮาต้องดูแลเฮาเองนำเนาะ เออเนาะเอาเข้าหนึ่งแล้วเนาะ
โดย
เออมีแต่ว่าเอาปลากระป๋องเด้อ
โดย
เอาลูกอ่ะ ปลากระป๋องสิบกระป๋องเด้อ
ขอบใจ โดย
นี่แหละของฝากของต้อนเนาะเอาไว้อยู่ไว้กินเด้อ
โดย
ติ๊บข้าวไผซะนี่
ติดตามนี่
มันคือเหียนแท้ใช่
นี่กิน
มีหยังนี่
ผัก
อันนี้บ่อันเจ้าเนี่ยกินนะ
โดย
กินกับผักกาดนี่บ่
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องโคตรแท้อันนี้
กินกับผักกาด
อืมเอา
เลือก กินหน่อไม้ คือยานเจ็บ
โอ้ยบ่ได้หน่อไม้น่ะอันตรายบ่พอกินยาเด้อ
บ่ได้ไฟ โดย
อ่าเดี๋ยวบ่สบายอีกเนาะ โดยโดยเอาซะโอเคเด้อซะแม่เด้อมีแต่ว่า
เออ
อ่า เฮาสิแจ้งบอกเพิ่มเติมเลยก็ได้เนาะ
โดย
อ่าเอาเอาเรื่องดีดีกว่าเนาะ
โดย
เอาเรื่องดีดีกว่า อ่าเพราะว่าตอนที่แรกว่าสิรอทั้งผัวเจ้ามาหรือจักเพิ่นสิมายามใดเนาะ
โดย
มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวเฮาสิมาพูดคุยถามนำเราอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
โดยเอานี่แหละเฮาก็สิมาแจ้งเพิ่มเติม ผู้ดีเรื่องบ้านขึ้นซ่านนี่แหละเด้อ
โดย
อ่ามีทางผู้ใหญ่ ใจบุญเพิ่นอยู่ประเทศฝรั่งเศส อ่าเพิ่นฝากเงินมาสดช่วย อ่าสมทบ
โดย
สร้างบ้านขึ้นซ่านให้เด้อ
โดย
อ่าสมทบได้บ่แม่นว่าสร้างให้เบิดดังได้เด้อถ้าบ่มีก็แม่นว่าบ่แล้ว
โดย โดย
อ่าสมทบมีอยู่ อ่าสิบล้านกีบ
โดย
เด้อแม่เด้อ
โดย
อ่าสิบล้านกีบนี่เดี๋ยวเฮาสิเก็บไว้ก่อน
โดย
เนาะบ่ต้องย้านดอกเด้อ
โดย
เฮาสิเก็บไว้ถ้าว่าเงินบ่มีมาเพิ่มแล้วเฮาก็สิซื้ออย่างอื่นมามอบให้เจ้าหรือว่าถ้ามาเพิ่มก็แม่นว่า เฮ็ดเป็นค่าสร้างเลยเนาะ
โดย
ค่าจ้าง ค่าจ้างก็สิบสี่ สิบห้าล้านเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานจนแล้วตังหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่ายังขาดแค่ห้าล้าน อ่าเอาเพิ่มเติมจังได๋เดี๋ยวจังว่ากันแต่ว่ามื้อนี้เฮามาแจ้งให้เจ้า ได้ฮู้ได้ทราบข่าวดีนำกันเด้อแม่เด้อ
นะ โดย
อ่าเอาบัดนี้เนาะพี่น้องยินดีนำเด้อแม่เด้อ
เอาจ้ะ เออ
อื
ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแห้ง
ม
สุขภาพดีดีแห้งแห้ง
อืม
มีความสุข
โดย
มีเงินมีทอง ขอบใจเด้อ
อืมเอาดีใจอยู่บ่
ทำนี่ ดีใจ
โอ้ยเอาเอาแหละเนาะบัดนี้
อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ย
อืมเอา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 ตั้งมุกตั้งใจบัดนี้เนาะ
เอานี่
เอ้ยมีแต่ว่าหั่นละเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าเฮาสิเข้ามาใหม่เด้อถ้ามีหยังเพิ่มเติมอีกเนาะ
โดย โดย
อ่ามื้อนี้มาแจ้งให้ทราบก่อน โอเคบัดนี้พี่น้อง เนาะฟ้าสกลับก่อนได้บัดนี้เด้อมันหนาวซุมเจ้าก็หาอาบน้ำอาบในเนาะ
โดย เอาผักลูก
บ่บ่บ่เอาแม่บ่เอายะ
เบ้าอ่ะ
มีอยู่อย่าหรอกบ่เป็นหยัง เด้อเด้อเอาสบายดีเด้อโดยโดย
สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเอ้ย
โดยโดยเจ้า เอาไปกันเด้อวันนี้เด้อ ไปไปไปบัดนี้
ใจเด้อลูกเอ้ย
โดยโดยแม่ อืมเนาะ
ทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดย เอานี่แหละพี่น้องเนาะ มาแจ้งเพิ่มเติมนำกันพี่น้องเนาะเรื่อง อ่างบ อ่าเอาค่าสร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆเป็นไม้ของขอกตาขึ้นซ่านเนาะนี่ถือว่ามีครบ ถือว่าหลายเติบแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ายังขาดก็เป็นขาดสังกะสี หรือว่าก็ไม้ผาเชื้อราเนาะถ้าบ่มีก็เป็นไม้ผากระจาดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าหลักๆเลยนี่คือบ่เชียงอยากได้ อ่าค่าสร้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีอยู่สิบล้านบาทนี่พี่น้องเนาะ เอาเนาะติดตามรับชมน้ำกันบัดนี้พี่น้องเนาะมีข่าวดีมาแจ้งหมู่เรามีอย่างเพิ่มเติมเดี๋ยวทางหมู่เชียงมาแจ้ง อ่าพ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางแม่หลายๆเนาะอยู่ทางประเทศ ฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ขอให้แม่และภายในครอบครัวให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่ว่าแม่สิเฮ็ดธุรกิจการงานการค้าการขาย ก็ขอให้ราบรื่นโชคมาร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าฝากพี่ฝากน้องฝาก ผู้ใหญ่น้ำกันอีกปีเคสหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพบพ่อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ไหวแล้วหนาวแห้งพี่น้องเนาะอ่าผู้บ้านขึ้นซานเรากับพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ